สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ หัวข้องานวิจัยนะครับ การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์อุตสาหกรรมเรื่องกฎของไซน์และโคไซน์สำหรับนักเรียนปวชสองนะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ครับ I learn I like I love นะครับผมเรียนรู้เพื่อที่จะรักมันครับ กับผมนายศิริวัฒน์ สิมาวันครูประจำแผนกวิชาพื้นฐานธุรกิจ ภาควิชาบริหารธุรกิจสำนักวิชาการวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ครับ วัตถุประสงค์งานวิจัยนะครับหนึ่งครับเพื่อหาประสิทธิภาพของสื่อสองครับเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสามครับเพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อสื่อการสอนครับ ขั้นตอนการผลิตสื่อนะครับหนึ่งครับเราจะต้องวิเคราะห์ผู้เรียนนะฮะวิเคราะห์บริบทแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาก่อนนะครับหลังจากวิเคราะห์ปัญหานะครับจะเห็นว่าเรื่องของกฎไซน์และก็โคไซน์เนี่ยนะนักเรียนยังไม่สามารถจำสูตรได้และไม่สามารถทำแบบฝึกทักษะได้นะครับเราจึงเอาเนื้อหาตรงนี้นะมาทำสื่อเพื่อให้นักเรียนนั้นได้รับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีความน่าสนใจครับเราจะมีการเขียน storyboard นะเพื่อร้อยเรียงเรื่องราวนั้นให้มีความน่าสนใจเข้าใจง่ายแล้วก็สะดวกต่อผู้เรียนนั่นเองครับหลังจากเราเตรียม story เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาสร้างสื่อนะครับโดยสื่อของเราเนี่ยนะครับจะสร้างหลายโปรแกรมนะครับโปรแกรมแรกที่เราใช้คือ PowerPoint นะครับเราจะใช้ในการสร้างสูตรโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งจะเป็นอักขระพิเศษที่สามารถ Export ออกมาเป็นไฟล์รูปได้แล้วก็ใส่เป็นเลขยกกำลังเศษส่วน Square Root ได้ทุกอย่างครับและง่ายต่อการนำไปใช้ต่อนะครับหลังจากเราสร้างสูตรเรียบร้อยแล้วจาก PowerPoint นะครับเราก็จะนำสูตรนี้นะครับมารวบรวมเป็นเนื้อหานะครับลงในโปรแกรม Canva โดยใช้เทมเพลตที่มีความน่าสนใจเหมาะกับผู้เรียนเข้าถึงง่ายสบายตาอ่านแล้วไม่ซับซ้อนนะครับผมโดยใช้เทมเพลตที่เป็นลักษณะของเป็นสี Gray and White Simple Blank Notebook นะฮะซึ่งจะทำให้นักเรียนนั้นมองแล้วสบายตานะครับดูคอนเทนต์เนี่ยได้ไม่ขัดข้องนะครับก็จะดีตรงนี้นะครับผมหลังจากเราเตรียมเนื้อหาใน Canva แล้วเรียบร้อยนะครับเราก็จะ Export งานออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับหลังจาก Export งานเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วเรียบร้อยนะฮะเราจะอัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ลงในโปรแกรม Flip เอช ที เอ็ม แอล ห้า ครับพออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะสามารถ เอามาใช้ได้เลยนะครับ โดยออกมาเป็นลิงก์ก็ได้หรือเป็น คิว อาร์ code ก็ได้ ซึ่งสามารถสแกนได้ตรงหน้าจอนี้เลยนะครับผม หลังจากสแกนแล้วนะครับ จะมีผลลัพธ์ดังหน้าจอเลยครับ อันนี้เป็นส่วนของหน้าปกนะครับ ถัดมานะครับ เป็นส่วนของตัวสูตรของไซน์และก็โคไซน์นะครับ อันนี้จะเป็นตัวแบบฝึกทักษะนะครับ แล้วก็จะมีตัวเฉลยด้วยนะครับ จากตัวอย่างที่เห็นนี้นะครับ เป็นเพียงแค่บางส่วนจากทั้งหมดนะครับผมซึ่งเราใช้สื่อนี้นะครับกับกลุ่มประชากรแล้วก็กลุ่มตัวอย่างนะครับ ในทั้งหมด สามสิบสี่ คน ซึ่งใช้ใน Google Classroom นะครับ เราจะเอาสื่อนี้ไปแขวนไว้ใน Google Classroom นะครับ ประชากรของเราก็จะมีทั้งหมด สามสิบสี่ คนนะครับ เป็นสาขาไฟฟ้ากำลังทั้งกลุ่ม A และกลุ่ม B ส่วนกลุ่มตัวอย่างที่เราทดลองใช้กับสื่อนี้นะครับ จะเป็นกลุ่ม A นะครับจำนวน สิบเจ็ด คนด้วยกันนะ ซึ่งผลการวิจัยนะครับเป็นดังต่อไปนี้ครับ เรียงตามวัตถุประสงค์เลยนะครับผมหนึ่งครับ ตารางนี้จะเป็นตารางแสดงประสิทธิภาพสื่อการสอนครับ โดยให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งสามท่านนะฮะได้ประเมินสื่อตรงนี้เห็นว่าค่า ไอ โอ ซี นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสามห้า ซึ่งมีค่าความสอดคล้องที่สามารถนำสื่อนี้ไปใช้ได้ครับ ส่วนที่สองครับเป็นตารางแสดงการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะฮะของกลุ่ม A และกลุ่ม B โดยกลุ่ม A เนี่ยใช้สื่อนะครับแล้วกลุ่ม B เนี่ยเป็นการสอนแบบปกติ จากตารางเห็นว่าค่า T-test ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนกลุ่ม A นะครับจะสูงกว่ากลุ่ม B อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับจุดศูนย์ห้านะครับจากตารางเห็นว่าค่าเฉลี่ยนะครับของกลุ่ม A เนี่ยนะจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่ม B นะครับ แล้วก็ค่า Standard Deviation หรือค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะจะกระจายน้อยกว่ากลุ่ม B ซึ่งเห็นว่ากลุ่ม A ที่ได้รับการเรียนโดยสื่อนี้จะมีคะแนนดีกว่าอย่างชัดเจนครับผม และสุดท้ายครับ ส่วนที่สามครับ เป็นความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อสื่อนะครับ จากตารางเห็นว่าค่าเฉลี่ยความพึงพอใจอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า ถือว่าอยู่ในระดับดีมากที่สุดครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เสียสละรับชมขอบคุณครับผม